มันกล้วยสิบ่สูงข้างไว้
บ่เลาะดอก เกิดมาแต่หมู่บ้านแต่บ่ทันแจ้ง บ่ยากบ่ยากปีหน้าเฮาเอาขึ้นปีหน้าเฮาเอาเอาที่หลังวัดนิคมสังฆสามัคคีบัดนี้
มาเอา
แม่นครับ
มาเอากล้วยแล้วผู้ซอยเฮาพี่เขี้ยนี่มันจะไวไงจะพี่จะเอาบาทได้ไงบุญตลาดได้บุญ อุ้ยเอาข้าวได้ยังดีเด้อหาพันธุ์ซื้อว่าได้อยู่ อันบักข้าวแซงเลยก็อ่าในความอนุเคราะห์ตลาคุณยายอันบ้านสวนเกียรติทองเพิ่นก็สิตัดออกไปซอยอยู่แต่ว่าม่วนพี่น้องมันแหลมสวรรค์เฮานี่มีหยังก็ไปหอยน้ำกันไปแกนน้ำกันเด้อไผมีหยังนั่นเพราะว่าเออ อยู่บนเลี้ยงบ่มีเด้อบ่มีหัวมีสวนเด้ออาศัยพี่น้องมันแหลมนี่เด้อจ้า อ่าพี่น้องว่าต่อยอดแต่ก็หันหนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งบาทสาธุน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุ
อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้นะครับเงิน เงินที่ผมแจ้งยอดไปนะครับตั้งแต่คุณแม่ระเบียบนำยุรศรีจนมาฮอดแกะ เครื่องกินนะครับผมโอนเข้าบัญชีของทีม อ่าเฮียรัญญิกเรียบร้อยนะ สามพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานสรุปยอดนะครับ
รวมยอด รวมยอดได้เด้อพี่น้องบุญกฐินบ้านเฮาเนาะบ้านแหลมสวรรค์ รวมทั้งพี่ทั้งน้องเบิดทุกหน่วยงานที่มารวมในบุญในครั้งนี้หนึ่งแสนสี่หมื่น สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้าบาทโอ้ยสวยงาม
สาธุ โอ้ยยายบูด
งานของงานเด้อพี่น้อง
ยายบูดรอดโตแล้วเด้อยายบูดไม่ได้จกใจเด้อได้แสนสี่ วันนั้นว่าคันบ่ฮอดแสนสี่ยายบูดจกใจ อ่าวันนี้เตรียมน้ำเด้อกวาดน้ำรับพรเด้อญาติโยมเด้อ
อ่าเตรียมรับเตรียมให้พรเตรียมให้พร
เอออาสรุปยอดเนาะได้แสนสี่พอดีก็ต่อยอดเป็นแสนห้าพอดีเนาะ เออแสนห้ากลัวเนี่ยพอดีอาวันนี้เตรียมอยากนำรับพรเด้ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หลังจากรับพรแล้วก็รับ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เอาเอาอย่างข้าในพยาบาลเนี่ย เออเอาเตรียมตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เออที่ได้ทำบุญในมื้อนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี่บุญฮอดมื้อนี้ล่ะ เออเอา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา วิวัญชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนา เรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลททันติสัพพัญญาวทันโยเวน ชลากาเลนะทินังอริเยสุสุภูเตสุตาติสุวิปัสสน ทาสวิปุราโหติทาขินาเยตันทะอนุโมทันติเวยา จังคโรติวานาเตนะทาขินาโอนา
เต
ปิปุญญาสภาคิโนตาสมาทเต
อาปฏิ
วานาจิตโตยาสถินามหาพลังปุญญา
นิปร
โลกัสมิงปฏิทาโหติปา
นินัน
ติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว
ตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว
ตา
สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว คา โน ภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุ เตชยันโตโพธิยาโมเล
สักยานัง
นันทิวาทโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลา
ทิตาบา
ลังเกสีเสปทาวิโภคะเรอภิเสเก
อา
ปะพุทธานังลาคาปะโตปโมทาติ
ติสุนาคตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม
โต
จะสุเย
ทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวา
จาก
กัมมังปทาขินังปทาขินังมโน
กัม
มังปณิติเตปทาขินัง
ปทา
ขินานิกาตวานรพันตเท
ปา
ทาขิเน เอาคนใหญ่พ่อไหวพระสุดท้าย เออไหวพระพร้อมกันเด้อสุดท้าย ยะสัทธานิตุมีกลังมายาทา เออ เอาร่วมเบิดทั้งเบิดเป็นหลายก็ได้บาทนี่ เออ เอาพยาบาลจะแก่เด้อ